นี่เป็นกุ้งลายเสือซาซิมินะครับ เนื้อมาทำซาซิมิครับ ส่วนหัวกับส่วนเปลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำต้มยำน้ำใสนะครับทำให้ทุกคนชมด้วยนะครับนี่ครับ นี่นะครับหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เครื่องส่วนนี้ครับ อันนี้เป็นเมือกเขานะครับ จากหัวนะครับ เวลาเราตัดนะครับเขาจะมีเมือกแบบนี้นะครับ ผมก็เลยมาลวกอีกรอบหนึ่งนะครับ ลวกดับกลิ่นคาวเขานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดไปในตัวด้วยนะครับ ก็น้ำซุปครับผมใช้ซุปไก่นะครับ แล้วก็นี่ครับเครื่องต้มยำใส่ลงไปต้มสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมใส่ใบโหระพาด้วยครับ มีใบโหระพาผักชีครับ แล้วก็พริกขี้หนูทอดนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ บางท่านก็ใส่ใบกะเพรานะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกุ้งลงไปครับ แล้วก็ปรุงรสชาติครับ ปกตินะครับ ชูรสคนอน้ำตาลนะครับ ที่ผมใส่ไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ผมเปิดไฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่ครับน้ำมะนาวนะครับ ผมใส่ไปนะครับ ต้มยำครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ มาใส่ถ้วยเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับที่เนื้อที่หัวเขานะครับยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ตรงตัวตรงเปลือกสังเกตดูนะครับ เขาจะมีเนื้อติดอยู่นะครับ เวลาเรามาทำนะครับ ต้มยำหัวกุ้งน้ำใสครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ